บนโลกใบนี้มีมหาเศรษฐีอยู่มากมาย ร้อยล้านบ้างพันล้านบ้างแตกต่างกันออกไป และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของมหาเศรษฐีพันล้านที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ทำงานอะไร เป็นที่กล่าวกันว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านจากการทำงานประจำเพียงอย่างเดียว และยังกล่าวอีกว่ามีมหาเศรษฐีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยมาจากมรดกตกทอด ส่วนมหาเศรษฐีที่เหลือก็มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้น และคำถามก็คือว่าแล้วมหาเศรษฐีเหล่านี้เขาทำงานอะไรทำไมถึงร่ำรวยได้มากขนาดนี้ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นพวกเขาเริ่มต้นจากการเป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนอาจจะเริ่มจากกิจการขนาดกลาง บางคนอาจจะเริ่มจากกิจการขนาดเล็กมากๆ อย่างเช่นเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาเริ่มต้นธุรกิจร้านขายหนังสือออนไลน์ โดยใช้โรงจอดรถเป็นสำนักงาน โดยในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ก็มีมหาเศรษฐีพันล้านเกิดขึ้นมามากมาย โดยส่วนใหญ่นั้นประสบความสำเร็จมาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและอีคอมเมิร์ซ และถึงแม้ว่าบางคนจะลาออกจากมหาวิทยาลัย แต่ทว่าพวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่ในระดับที่สูงมากๆ อีกทั้งยังมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นั่นจึงทำให้ไม่ใช่ทุกคนที่จะลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ อีกทั้งมหาเศรษฐีเหล่านี้ก็มักจะเป็นผู้ที่แสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา อันดับที่ เก้า แหล่งที่มาของเงิน แน่นอนว่าเหล่ามหาเศรษฐีพันล้านย่อมมีรายได้มาจากหลายช่องทาง โดยในข้อนี้เราจะขอยกตัวอย่างเฉพาะช่องทางที่เด่นๆ อย่างแรกคือรายได้จากงานประจำที่เป็นรายได้ทางตรง และถือว่าเป็นก้าวแรกในการเติบโตที่นำไปสู่การสร้างรายได้ในรูปแบบอื่นๆ อย่างที่สองคือรายได้จากดอกเบี้ยที่มาจากการให้บริษัทอื่นหรือผู้อื่นกู้ยืม หรืออะไรก็ตามที่ทำให้พวกเขาอยู่ในสถานะของเจ้าหนี้ อย่างที่สามคือรายได้จากเงินปันผล ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลจากหุ้นและการลงทุนในบริษัทต่างๆ อย่างที่สี่คือรายได้จากค่าเช่าที่มาจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาคารหรือที่ดินที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ทำเลทอง หรือที่ที่เหมาะสมแก่การทำธุรกิจแขนงต่างๆ และเป็นที่ต้องการของผู้คน ยกตัวอย่างเช่น อาคารสูงใจกลางนิวยอร์กหรือพื้นที่ทำการเกษตรขนาดใหญ่ก็สามารถทำเงินค่าเช่าให้กับพวกเขามากมายมหาศาลได้เช่นกัน อย่างที่ห้าคือกำไรจากมูลค่าสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นพวกเขาซื้ออาคารสูงใจกลางนิวยอร์กนอกจากจะได้รับกระแสเงินสดจากการปล่อยเช่าแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อราคาที่ดินเพิ่มสูงขึ้น พวกเขาก็สามารถขายอาคารที่ว่านี้ในราคาที่สูงกว่าที่ซื้อมาในตอนแรกทำให้เกิดเป็นกำไรส่วนต่างเข้ามาอีก และอย่างที่หกคือรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์เพลง ภาพยนตร์ หรือนิยายต่างๆเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ มันก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีวิธีการสร้างรายได้อีกมากมายที่มหาเศรษฐีเขาใช้กัน หลายอย่างเป็นวิธีการที่ซับซ้อน หลายอย่างเป็นวิธีการที่เรียบง่ายตรงไปตรงมา แต่ทว่าก็ยังมีแนวคิดอีกหนึ่งอย่างที่บรรดามหาเศรษฐีเหล่านี้คิดเหมือนเหมือนกัน นั่นคือการที่พวกเขาต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง และมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้อยู่เสมอ อันดับที่แปด บนโลกใบนี้มีมหาเศรษฐีพันล้านอยู่กี่คน นี่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ว่าบนโลกใบนี้มีมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปอยู่กี่คน ซึ่งคำตอบนั้นได้ถูกเปิดเผยเอาไว้ใน Hurun Global List ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าบนโลกใบนี้มีมหาเศรษฐีพันล้านอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งในจำนวนนี้ประเทศที่มีมหาเศรษฐีพันล้านมากที่สุดก็คือประเทศจีน หนึ่งพันห้าสิบแปด คน อันดับที่สองสหรัฐอเมริกา หกร้อยเก้าสิบหก คน อันดับที่สามอินเดีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และในส่วนของประเทศไทยนั้นก็อยู่ในอันดับที่สิบโดยจำนวน ห้าสิบสอง คน และถึงแม้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โลกจะต้องเผชิญกับความยากลำบากของโควิด สิบเก้า แต่ถึงอย่างนั้นก็มีมหาเศรษฐีพันล้านเพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันยี่สิบ มากถึง สี่ร้อยสิบสอง คน หรือพูดง่ายๆว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีคนร่ำรวยขึ้นมาจนความมั่งคั่งแตะระดับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐสัปดาห์ละ แปด คน และนอกจากนี้ยังได้มีการประเมินอีกว่าถ้าหากเอาความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีเหล่านี้มารวมกันก็น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบสามจุดสองศูนย์ ล้านล้านบาท อันดับที่เจ็ด เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านแบบลับๆอย่างที่เราทราบกันว่าเมื่อก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีพันล้านพวกเขาก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นโด่งดังมากยิ่งขึ้นบางคนนั้นโด่งดังไปทั่วโลกบางคนโด่งดังในประเทศของตัวเองหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องโด่งดังในวงการที่ตัวเองทำอยู่ซึ่งส่วนใหญ่แล้ววิถีชีวิตของมหาเศรษฐีพันล้านจะแตกต่างจากคนทั่วไปเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรือชีวิตความเป็นอยู่นั้นย่อมไม่ธรรมดาทำให้ผู้คนสามารถสังเกตเห็นได้อย่างไม่ยากเย็นนักอย่าว่าจะรวยพันล้านเลยแค่รวยร้อยล้านพวกเขาก็เป็นที่รู้จักแล้วเพราะไม่ว่ายังไงก็ต้องมีสัญญาณความมั่งคั่งบางอย่างแผ่ออกมาจากตัวของพวกเขาดังนั้นจึงมีคำถามที่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีคนเป็นมหาเศรษฐีพันล้านโดยที่ไม่มีใครรู้หรือเป็นอย่างลับๆซึ่งคำตอบนั้นก็คือเป็นไปได้แต่มีคนแบบนี้น้อยมากๆซึ่งการที่พวกเขาจะสามารถปกปิดความมั่งคั่งของตัวเองได้นั้นพวกเขาจะต้องไม่โดดเด่นเกินไปอาจทำได้ด้วยการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมีวิถีชีวิตที่ไม่แตกต่างไปจากคนทั่วไปนักยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจเป็นนักขุดบิตคอยน์ในยุคแรกๆที่มีความเชื่อมั่นในบิตคอยน์มากๆและถึงแม้ว่ามูลค่าของบิตคอยน์ในปัจจุบันมันจะทำให้พวกเขาร่ำรวยเป็นพันล้านแต่ทว่าพวกเขาก็ยังเก็บรักษามันเอาไว้และยังไม่ขายเอาเงินออกมาใช้เป็นต้น อันดับที่หก แปดคนกับ สี่พัน ล้านคนในข้อนี้ไม่มีอะไรมากแต่มันคือตัวเลขที่น่าสนใจที่องค์กรการกุศลออกแฟมได้เปิดเผยเอาไว้ในเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบ ว่ามหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในโลกแปดอันดับแรกมีความมั่งคั่งเท่ากับคนทั่วไป สี่พันหกร้อย ล้านคนรวมกันโดยนับตั้งแต่คนที่ยากจนที่สุดขึ้นมาซึ่งตัวเลขเหล่านี้กำลังแสดงให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างชนชั้นที่มันมีขนาดกว้างมากๆและยังมีแนวโน้มที่จะกว้างมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต อันดับที่ห้า God is a billionaire หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า money is God หรือเงินคือพระเจ้า แต่ในข้อนี้คือคำว่า God is a billionaire ที่ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าเป็นมหาเศรษฐีพันล้านแต่อย่างใด แต่มันหมายถึงนายก็อดที่เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน โดยชายคนนี้มีชื่อว่าก็อดนิซานอฟ เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศรัสเซีย โดยที่ในปัจจุบันฟอร์บได้จัดอันดับให้เขาเป็นมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งเป็นอันดับที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ของโลก ด้วยมูลค่ากว่า สี่พันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท อันดับที่สี่ การบริจาคมีเบื้องหลังหรือไม่ นี่คือคำถามที่มีอยู่ในสังคมมาแล้วเนิ่นนาน ว่าการที่มหาเศรษฐีพันล้านแต่ละคนต่างก็พากันบริจาคให้องค์กรการกุศล สถาบันการศึกษา และกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอีกมากมาย โดยสิ่งที่ผู้คนสงสัยก็คือการที่พวกเขาบริจาคแบบนี้มันเป็นการบริจาคด้วยใจจริง หรือมีผลประโยชน์อย่างอื่นอยู่เบื้องหลัง ซึ่งคำตอบที่แท้จริงนั้นคงไม่มีใครรู้ดีมากไปกว่าตัวพวกเขาเอง แต่ก็น่าจะมีทั้งแบบที่บริจาคด้วยความจริงใจ และแบบที่บริจาคเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการจ่ายภาษี โดยสื่อใหญ่อย่าง The Guardian ได้ระบุว่าการบริจาคเหล่านี้ให้ประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ โดยในส่วนของผู้รับนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อน พวกเขาจะได้รับโอกาสที่ดีขึ้น และมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ส่วนในแง่ของผู้บริจาค พวกเขาก็สามารถเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ หรือเอาไปใช้เป็นลูกเล่นในทางบัญชีและทางการเงิน ในแง่ของจิตใจ บางคนก็อาจจะให้ด้วยใจจริง บางคนเป็นการแสดงออกถึงอำนาจที่ตัวเองมีต่อสังคม และทาง The Guardian ยังได้ระบุอีกว่า มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวนมากที่พยายามหลีกเลี่ยงภาษีด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค การใช้บริการบัญชีธนาคารต่างประเทศ แล้วช่วยกันปกปิดรายได้ที่แท้จริง การลงทุนด้วยชื่อคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นชื่อญาติพี่น้อง แม่บ้านและคนขับรถ และยังมีลูกเล่นอื่นๆอีกมากมาย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตและความคิดเห็นของคนภายนอก และจะขอย้ำคำเดิมว่าคงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวมหาเศรษฐีเอง อันดับที่สาม มหาเศรษฐีพันล้านที่มีอายุมากที่สุดและน้อยที่สุด จากการจัดอันดับของ Forbes อัปเดตในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง มหาเศรษฐีพันล้านที่มีอายุมากที่สุดนั้น คือชายที่มีชื่อว่าจอร์จโจเซฟ วัย เก้าสิบเก้า ปี เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัทประกันภัย Mercury General โดยตัวเขานั้นมีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ในขณะที่มหาเศรษฐีพันล้านที่มีอายุน้อยที่สุด ก็คือชายที่มีชื่อว่าเควินเดวิดเลมัน ที่ตัวเขานั้นมีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น เขาคือผู้ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครือข่ายร้านขายยาชั้นนำที่มีอยู่ในเยอรมนี โดยที่ในปัจจุบันเขามีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้มันก็คือมรดกที่พ่อของเขามอบให้นั่นเอง อันดับที่สอง มหาเศรษฐีพันล้านในประเทศไทย ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟอร์บได้เปิดเผยการจัดอันดับมหาเศรษฐีในประเทศไทยที่มีความมั่งคั่งตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป โดยมีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน ซึ่งในอันดับที่หนึ่งนั้นคือกลุ่มพี่น้องเจียรวนนท์แห่ง ซี พี หรือที่ต่างชาตินิยมเรียกกันว่าเจียรวนนท์บราเธอร์ส ที่มีความมั่งคั่งรวมกันอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท อันดับที่สอง คุณเฉลิมอยู่วิทยาแห่งกระทิงแดง มีความมั่งคั่งอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท อันดับที่สาม คุณเจริญสิริวัฒนภักดี แห่งไทยเบเวอเรจ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สี่แสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่หนึ่ง มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก สำหรับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของ Forbes ในแบบเรียลไทม์ อัปเดตในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกก็คืออีลอน มัสก์ ด้วยความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยการจัดอันดับความมั่งคั่งร่ำรวยที่ว่านี้ อันดับนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา